องไว้นะ ไม่ได้โอนยอดมานะคะ หนูเพิ่งเห็นนี่แหละแม่ <laughs> เพิ่งเห็นนี่แหละนะคะ แต่ตู้ที่แล้วพี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เลย เดี๋ยวให้เลย แม่ส่วนใหญ่อะถ้าเกิด F ไว้รอบจองแล้วไม่ได้โอนยอดมาจะติดแบ็คลิสต์แต่ถ้าเป็นรอบโปรอะเข้าใจได้นะแม่นะ รอบโปรบางรอบเข้าใจได้ก็คือ โอ๊ยเอาเลย
แล้วพลอยอยากดึงมาก
แม่หมุนได้ปะหมุนให้ดูได้ปะเออป้อนป้อนหมุนให้พี่พลอยหน่อย เออ
ก็สวยเลยอ่ะ
แม่ โดนแน่ลูกน
สวีย
้ ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเออ
ไม่เห็นนี่นี่นี่
มันมาแน่ เบสบอล ลูกใหม่ได้อีกสอง
มันครบแล้วนะ ได้แค่ลูกเดียวไง เพราะว่ามันมีบิลติดลบหนึ่งอันใช่ปะสี่ลูกใช่ปะแล้วก็มีของของฟิกลีโอนวันนี้สามลูกสองลูก แล้วก็หักเงินติดลบเข้าไปหนึ่งลูก แล้วก็มีรีวิวหนึ่งลูกก็ครบแล้วสี่
อ๋อ ยังไม่ได้เปิดเหรอ
มาหกใช่มีของฟิกลีอ่ะติดอยู่สองลูกเขาโอนวันนี้เขา ซี เอฟมาเมื่อเช้าโอนวันนี้
อืม โอเค ถ้างั้นแม่น้องหนูไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มแล้ว เพิ่มแค่ลูกรีวิว
โอเคลูกเดียว
แล้วก็รอให้คนยกเลิกบิล
โอเค รอน่าจะประมาณชาติหน้า
เดินทาง
โอเค <laughs> ไม่ยกเลิกให้กูสักที โอเค นะคะ แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นเดือนค่ะ
โอเค
ตอนนี้จะสิ้นเดือนอีกรอบนึงแล้วอ่ะ ลูกค้า มานะ เรื่องลูกรีวิวลูกสุดท้าย แม่ลูกรีวิวลูกสุดท้ายแล้วนะ แล้ว how much ตัวนี้ห้าพันสองร้อย ห้าพันสองร้อยแม่ห้าพันสองว้าย
มากงานสวยๆ มอสขึ้นไม้อยู่เนาะ
แม่เบสบอลแพนด้า
โคตรสวย
เหลือแค่ลูกรีวิวแล้วเด้อ
นี่แล้วดูด้านหลัง
เหลือแค่ลูกรีวิวแล้วเด้อ
หน้าสวยหลังสวย
นี่อุ๊ยทินทีนี่วินนี่อีกแล้ว ทีนี่วินนี่ก็ป้ายดังลูกค้า
เออ ใช่ตัวนี้ลูกค้าชอบเล่นกันนะ
แล้วงานปักสวยอาจจะมีหลุดหลุดงานโรงเรียนนะ แต่ยังไม่เจอแต่ถามว่ามีไหมปกติอ่ะมันก็จะมีเจอเป็นปกติอยู่แล้วนะลูกค้า
ใช่ แจ้งไว้ก่อน
อันเนี้ยน้องตีให้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ตัวค่ะ เคยนับกันได้สูงสุดประมาณเกือบร้อยตัว ลูกค้า เก้าสิบเจ็ด ตัว น้องพลอยเคยนับได้นะคะ เคยเจอนะ ประมาณนั้นลูกค้าแบรนด์น่ะ มันมีหลุดทุกลูกนะคะแอดพิงเคยเจออะไร
โอ้โห
วาย เอส แอล
ใช่
อ่าแอดพอเจอเกตนะแม่แบบสกรีนเต็มหลัง โอ้โห
แซง
เออ บะมากมายไก่กอง เอ็ม แอล บี เบอร์สวยๆ ตัวใหญ่ก็ลดแม่ทำราคาได้เนี่ย
ของงัดถอยหลังแป๊บนึงใจเย็น
ไม่รู้อันนี้ ไม่รู้อันนี้เป็นแบรนด์ไหมเออ
ยังไม่ได้โชว์ อ่ะ
แม่แขนหนังแขนไม่หนังแม่ไปลุ้นเอานะ เพราะว่าไม่ได้ตีเป็นงานแขนหนังล้วนนะ แต่ถ้าหลุดแขนหนังแบบนี้สวยเลย หลุดแขนหนังแบบนี้สวยเลยลูกค้า พี่ปอนสวยใช่ไหม
สวยมาก
ใครยัง F ไม่ทันเมื่อเช้านี้ ได้แค่ได้แค่ลูกรีวิวเนาะ แม่ตอนนี้ได้แค่ลูกรีวิว เอ็น สองสาม ค่ะ ประมาณเกือบร้อยตัวลูกค้า
แอดพลอยเพิ่งเห็นป้ายไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้ ไปลุ้น
อันนี้เหรอหุย
ไม่รู้
อะไรนะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อนั่นเก่า
โอเค
ขออภัยขออภัยแม่ อันนี้ราคา ห้าพันสองร้อย เดี๋ยวน้องบอกรหัสใหม่พูดที เมื่อกี้รหัสของอันอื่น แม่ N N ยี่สิบสาม เป็นรหัสตัวที่แล้ว ขออภัย น้องพลอยขออภัย เดี๋ยว
ลูกค้าพิมพ์กันใหญ่เลย
เดี๋ยว ขอเอาใหม่นะแม่ N ยี่สิบเจ็ด N ยี่สิบเจ็ด
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
แท้ไหมไม่รู้ แท้ไหมไม่รู้
อันนี้ซูโทเปีย
เอ
แล้วดูด้านหลังก็สวยเลยลูกค้า
อดิสนี ย์ N ยี่สิบเจ็ด แม่ N สองเจ็ด N สองเจ็ด N สองเจ็ด ความไวเป็นเรื่องของปีศาจตอนนี้ N สองเจ็ด ค่ะ N สองเจ็ด เอาไปเลย โซเอาเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
โอ้โหจริงๆยังสวยๆเยอะเลย
ลูกค้า โคตรสวยว้ายสีเขียว สีเขียว เออ ไม่เอาก็ได้
เฮ้ยขอดูอันนี้หน่อย
<laughs> ไปก่อนไปดูตัวอื่นก่อนแม่แป๊บนึง วินี่ป้ายสวย
เนี่ย
อุ้ยป้ายโพนี่
แขนหนังอีกแล้ว
แขนหนัง แขนไม่หนัง นะ งาน
โคตรฉ่ำอ่ะแม่
ปักอาร์มอลังการ งานสร้าง
หุย หุย
อุ้ย
หุย
อุ้ยตาย ไม่ตายยังไม่ตาย
อ้าวไอ้เหี้ย อุ้ยขอโทษพูดออกไม่ไอ้เหี้ย
ยังไม่ตาย
สะดังเลย
<laughs> ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยสะดังเลยกู
โอ้คิดคิดว่าเป็นโคมฮาร์ดนี่คือแบบจุกเลยนะ
กำลังหุยกันเลยอ่ะ
จุกเอ้ยพิง แต่ว่าดูแม่ดูข้างหลังดิ
ข้างหลังเวอร์มาก
โอ้โห อย่างเงี้ยก็แปดเก้าร้อยพันหนึ่งแล้วแต่ แล้วแต่แม่จะปล่อยเลย แต่แบบหูสักกะหลาดตัวใหญ่ๆ งานแขนหนังอ่ะลูกค้า เอานะ ล็อตหน้า ฟ้าใหม่เจอกันป้าย
หน้าฟ้าใหม่
เอ่อเบสบอลป้ายแพนด้านะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังแม่
ใช่ สวยๆเลย
only one และหมดหุยแล้วลูกนี้สวยว่ะ
ใช่โคตรสวย
เกแล้วสีออกแบบม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงครบเลย หมดแล้วนะแม่หมดแล้ว หมดแล้วนะ ไปต่อ
โอเค
ต่ออะไรดี ขนนุ่มไหม แอล ดับเบิลยู สิบแปด ก็ได้จ้ะ